สวัสดีค่ะ ครูฉัน สอนวิชาประวัติศาสตร์ เราจะเรียนเรื่องการสถาปนาอาณาจักรไทย ก่อนอื่นนักเรียนต้องทำความรู้จัก กษัตริย์ผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินไทย คุณครูจะให้ชื่อว่าสี่กษัตริย์สร้างแผ่นดิน การสถาปนาอาณาจักรไทย สาระสำคัญ อาณาจักรไทยเป็นอาณาจักรที่ก่อตั้งมาเป็นเวลานาน มีกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถเป็นผู้นำ ทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองสืบมาจนถึงปัจจุบัน แต่ละอาณาจักรได้สถาปนาราชธานีหรือศูนย์กลางความเจริญในช่วงเวลาต่างๆตามลำดับได้แก่ กษัตริย์ไทยทุกพระองค์เป็นผู้ยึดหลักทศพิธราชธรรม หลักธรรม10 ข้อ ที่ใช้ปกครองประชาชนชาวไทย เราเป็นคนไทยต้องมีจิตสำนึกที่ดีในความรักชาติ แม้ปัจจุบัน ผู้นำประเทศหรือกษัตริย์จะไม่ต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจหรืออาณาเขตแล้ว แต่กษัตริย์ทุกพระองค์ก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยให้มีความเจริญมากยิ่งขึ้น เราเป็นคนไทยควรเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สถาปนาอาณาจักรสุโขทัย พุทธศักราช 1792 พระเจ้าอู่ทอง สถาปนาอาณาจักรอยุธยา พุทธศักราช 1893 พระเจ้าตากสิน สถาปนาอาณาจักรธนบุรี พุทธศักราช 2310 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช 2325 เรามาตั้งใจเขียนพระนาม กษัตริย์ผู้มีบุญคุณต่อประเทศไทย เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด สะกดคำให้ถูกต้องนะคะ สมุดปกอ่อน1เล่ม เอาปกอ่อนนะคะ หยิบขึ้นมาเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ แล้วก็วิชาด้วยดินสอหรือปากกาลูกลื่นเท่านั้นนะ ห้ามใช้ปากกาแบบนี้นะคะแบบนี้ไม่เอานะ เขียนหน้าปกให้เสร็จปุ๊บ เปิดมาหน้าแรก หน้านี้นะคะ หน้าแรก นับตั้งแต่บรรทัดที่1ไปจนถึงบรรทัดที่8 เว้น1นิ้ว เขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ และวิชาด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดอีก1ครั้ง เริ่มทำเลยนะคะ ใช้หน้าแรกหน้านี้นะเริ่มหน้าแรกเขียนวันที่พยายามเขียนวันที่ให้กระจายเต็มไม้บรรทัดแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบนี้นะให้สุดๆแบบนี้เลยนะวันจันทร์ที่8พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 พยายามเว้นวรรคให้กระจายเต็มหน้านะคะเขียนคำสั่งบอกพระนามกษัตริย์สร้างแผ่นดิน ขีดเส้นใต้คำสั่ง1เส้น กลางหน้ากระดาษนักเรียนเว้น2นิ้วนะคะเอา2นิ้วนะจะได้เท่ากัน4กษัตริย์สร้างแผ่นดิน ขีดเส้นใต้2เส้น แล้วเริ่มเขียน เรามีแผ่นดินของคนไทยเนี่ย4แผ่นดินนะคะก็เขียนเลข1 2 3 4อาณาจักรแรกก่อนเลยอาณาจักรแรกของคนไทยก็คืออาณาจักรสุโขทัยต่อมาก็อาณาจักรอยุธยาแล้วก็อาณาจักรธนบุรีและอาณาจักรรัตนโกสินทร์ ถ้าถามว่าเด็กนักเรียนเนี่ยปัจจุบันนี้แม้แต่คุณครูหรือนักเรียนเนี่ยอยู่ในยุคไหนคะอยู่ในยุคของอาณาจักรรัตนโกสินทร์นะ พอเขียนโจทย์4ข้อเสร็จปุ๊บนักเรียนพับหน้ากระดาษนะคะพับแบบนี้นะพับให้ขอบกระดาษเนี่ยอยู่ตรงเส้นสีแดงตรงนี้นะคะเห็นเส้นสีแดงนะ พับแล้วรูดเบาๆมือนะคะอย่าถูแรงถูแรงแล้วก็เดี๋ยวมันจะดำนักเรียนก็จะเห็นเส้นและ นักเรียนก็หาคำตอบในหนังสือนะคะ หรือจากดูที่ดูคลิปวิดีโอก็ได้ เริ่มข้อ1อาณาจักรสุโขทัยกษัตริย์องค์ไหนคะที่สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นกษัตริย์องค์แรกของประเทศไทยเลยเราเรียกว่าประถมกษัตริย์ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนักเรียนก็เขียนไปนะคะเขียนให้ถูกๆนะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะป.3 ต่อไปข้อ2อาณาจักรอยุธยาใครคะ พระเจ้าอู่ทองหรือพระรามาธิบดีที่1นะคะเขียนมา1ชื่อ 3 อาณาจักรธนบุรี ก็คือพระเจ้าตากสิน กษัตริย์องค์เดียวของกรุงธนเลยของราช15 ปี 4 อาณาจักรรัตนโกสินทร์ ตอนนี้ค่ะ10ราชการเนี่ยชื่อพระนามของกษัตริย์เนี่ยจะยาวนิดนึงใช่ไหมคะให้ตอบลงตรงนี้นะอีกหนึ่งบรรทัดขึ้นมา เขียนเต็มเลยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ถ้าเขียนไม่พอเราใช้เครื่องหมายยัติพังแบบนี้นะคะขีด เดี๋ยววันนี้เรารู้จักพระนามของสี่กษัตริย์สร้างแผ่นดินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาศึกษาในเนื้อหาต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ